สวัสดีค่ะ สวนนิดาค่ะ วันนี้จะพามาดูต้นไม้ที่สวนนิดามี แล้วก็ จะให้ดูแบบ เปรียบเทียบอะค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเพชรน้ำหนึ่งค่ะ เขาได้ดินดีปุ๋ยดี ใบมันจึงใหญ่มากค่ะ นี่ก็เพชรน้ำหนึ่งค่ะ แต่ใบมันจะแหลมๆค่ะ ส่วนอันนี้สาวน้อยปะแป้งค่ะ สาวน้อยปะแป้งเรามีเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใบขาวจั๊วะเลยค่ะ สาวน้อยปะแป้งกับเพชรน้ำหนึ่งมันจะต่างกันนะคะ นี่ก็สาวน้อยปะแป้งค่ะ สาวน้อยปะแป้งอันนี้อยู่ในกระถาง เคลือบค่ะ แต่ว่า มันเป็นต้นที่ขยายนะคะดู มันเป็นต้นที่ขยายค่ะ ส่วนนี้คือต้นแม่เลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนกระถาง เพราะว่ามันเป็นกระถางสีดำธรรมดาค่ะ สาวน้อยปะแป้ง สีขาวมากเลยค่ะ นี่คือ สมบูรณ์นะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ก็ดูเพื่อนๆเนี่ยบอกว่าใช้ ปุ๋ยใช้กากมะพร้าวอะค่ะปลูก เราก็ลองกากมะพร้าวนี่ สมมุติว่า จะกากมะพร้าวนี่ใช้ตั้ง3ส่วน แล้วก็ดินส่วนหนึ่ง โอ้โห ใบสีขาวเนี่ยค่ะ มันจะออกมาแดงเป็นสีของกากมะพร้าวเลยค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนดินใหม่เลยค่ะ ใช้แบบ ดินปกติทั่วๆไปที่เขามีขาย แล้วเราก็มีปุ๋ยออสโมโคสอะค่ะ ละลายช้าค่ะ ก็ใส่ไว้เรื่อยๆ มันก็ออกมาแบบนี้ค่ะ สวยมากค่ะ ใบขาวจั๊วะเลยค่ะ ส่วนนี้เพชรน้ำหนึ่ง ดูสิคะ ลายมันต่างกันค่ะ แต่ถ้าเป็นเพชรน้ำหนึ่งที่สมบูรณ์ต้องใบนี้ค่ะ ใบมันจะไม่ยาวเรียวนะคะ ใบมันจะแบบ อ้วนๆป้อมๆอะค่ะ แต่นี่เป็นต้นขยายนะคะดู ต้นขยายค่ะ นี่ก็กำลังจะออกอีกค่ะ กำลังจะออกอีกค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เฉพาะ เพชรน้ำหนึ่งกับสาวน้อยปะแป้งที่ถ่ายให้ดู เพราะมันอยู่ในตระกูลเดียวกันค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้ครั้งต่อไปก็จะเป็น อโกดิมาเหมือนกันค่ะ แต่ใบมันจะใหญ่กว่านี้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สวนนิดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ